พวกเราเกิบ
หลามตอนนี้พวกเราก็อยู่ในแอปติ๊งตอง
เอ้ยไม่ใช่แอปตุกติกต่างหาก
เอ้ยไม่ใช่โตกเตกโว้ย
เฮ้ยเอาดีๆดิ
เราอยู่ในแอป TikTok
โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนไม่คิดว่าเราจะมาอยู่ในแอป TikTok นะเนี่ยพอดีพวกเราอยากเป็น TikToker บ้างไงถ้าอยากจะดังในนี้ต้องทำไงอะฉลาม
เต้นไหมเต้น
เฮ้ยเออใช่
เอาท่านี้แล้วกัน
โอ้โห โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเฮ้ย
เป็นไงเออดูซะ
โอ้ย เอ้ยแค่นี้ก็ดังแล้วใช่ไหมเอ้ยอีกอย่างหนึ่งนะเล่นมุกฮาๆไงเออคนเล่นมุกฮาใน
นะ
TikTok นี่ดังสุดๆเลยนะ
วันนั้นจะไปตลาดมาแทบมีเรื่องเลย
โอ้โหทำไมอะ
เจอผักสดด้วยดิไม่รู้มันจะสดไปไหนอ่ะเออคิดว่าจะไม่กล้าต่อยกลับมั้ง
เออก็ยังดีกว่าเจอผักเน่าอ่ะวะเฮ้ยเลยอีกอย่างไงฉลามทำคลิปดึงดูดพวกผู้ชายมาละผู้ชายก็ชอบแบบว่าหุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างเงี้ย
แม
โอ้โหนี่ไงทุกคน
่เออ
โอ้ดึงดูดผู้ชายโอ้โห
อืม
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าโอ้โหขาเล็กเรียวโอ้ย
อ๋อ เป็นไงเออโอ้โฮ
ผู้ชายต้องชอบแน่นอนโอ้โหโอ้เซ็กซี่แบบนี้ TikTok อยากแบนแน่นอน TikTok บอกว่าโหเซ็กซี่เกินไปแล้วครับขอแบนได้ไหม
เฮ้ยอย่าแบนผมเลยนะคะ
เออ